ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่า MV มากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตรา 4S Herb
มี
Golden Moringa Oil ปัญญาเนเชอรัลบริษัท We Care Health Product Herbal Plantasia The e p u t
เล่าเด่น เพลงเพราะ
Hand and Nails Cream.
จะทำให้คุณเพลิดเพลินใจได้ผ่อนคลายก่อนเข้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะอยู่กันในรายการชุมทางฮอตโชว์นะคะ ดึกๆแบบนี้ใครที่เพิ่งกลับมาบ้านนะคะ แล้วยังนอนไม่หลับ จริงๆการนอนดึกอ่ะไม่ดีแต่ถ้ามันนอนไม่หลับจริงๆ ก็อยู่เป็นเพื่อนน้องปิ่นกันก่อน เพราะว่าการที่ได้อยู่เป็นเพื่อนน้องปิ่นนั้น จะได้ฟังเพลงเพราะๆนะคะ แล้วก็สาระความรู้ดีๆนะคะ แต่สัญญากันก่อนดูเสร็จต้องรีบนอน แล้วเรื่องวันนี้นะคะที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องของสุขภาพเพศชายนะคะ เมื่อ EP ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องเพศหญิงกันไปแล้ว เดี๋ยวเพศชายจะน้อยใจนะคะ วันนี้ก็เลยให้คุณหมอเนี่ยที่มานั่งประจำรายการของเราในวันนี้นำเรื่องของเพศชายมาพูดคุยให้กับท่านผู้ชายได้รับฟังกันนะคะ เตรียมใจเอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญของน้องปิ่นในวันนี้ จุ๊บจิ๊บจอแจชัวร์เลย เพราะวันนี้มาทั้ง 3 คนเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จุ๊บจิ๊บจอแจแน่นอน เนี่ยเห็นไหมพอพูดถึงอะไร เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเพศชายมากันหมดเลย อยากแนะนำเปิดตัว
เบิกตัวมาให้ครบ
ตัวแม่
เบิกตัว
เบิกมาให้ทุก สาขา
ทุกองค์แม่เลยนะคะสำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะพูดคุยกันค่ะท่านผู้ชายค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศชาย แต่การที่สมรรถภาพทางเพศชายมันเสื่อมมันถดถอยเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเพศ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ เราไม่ได้มีการลามกจกกระเป็ดอะไรแน่นอน มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพของคุณผู้ชายล้วนๆใช่ไหมคะคุณหมอขา
ใช่ค่ะ อย่างที่หมอเน้นย้ำนะว่าสุขภาพเพศค่ะ
ค่ะ
เป็นตัวแสดงถึงความสมบูรณ์ของสุขภาพโดยรวมของร่างกายนะคะ
ค่ะ
สุขภาพเพศจะดีได้ สุขภาพโดยรวมของร่างกายต้องดีก่อนนะคะ
ค่ะ
เมื่อไหร่สุขภาพเพศมีปัญหา โดยเฉพาะนะ โดยเฉพาะในชายค่ะ แปลว่าสุขภาพโดยรวมของคุณมีปัญหาแล้วจ้า
นั่นแหละต้องระวังต้องระวังดูสิพอบอกว่า
ใช่ค่ะ
หมอ
เป็นแบบว่าเป็นลูกคู่ แบบว้า
มีเชียร์
นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นะคะนั่นนู่นนี่
ว่า
เทปนี้แบบ
เดี๋ยวง่วง
ความ
สนุกสนานมาก
สนุกสนานจะถูก
ไม่หมอจะพูดหมอจะพูดน้อยหน่อยค่ะเพราะว่าหมอไม่ค่อยรู้เรื่อง
ปลดล็อกแล้วนะ
ไม่ค่อยถนัดเรื่องผู้ชายคุณหมอจะ
อะไรใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าหมอแอร์เขาจะ หมอแอร์เนี่ยเป็นคนที่หมอแอร์จะเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของเพศชายผู้ชายนี้คือไม่เอาเลย
เดี๋ยวก็ อ๋อเอาค่ะ
อ๋อคุณหมอ ทำไมอย่างนั้น ทั้งสามคนมีความรู้ทางด้านนี้หมด ไม่ใช่แค่ทางด้านนี้
ค่ะ
เอาคือพี่
ทุกด้านทุกด้านไป
ปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ปรึกษา
ปรึกษาได้
ค่ะไปได้ทุก
ได้ค่ะ
ปรึกษาได้นะคะ
เรื่องค่ะ
ทีนี้คุณหมอคะสุขภาพทางเพศชายที่มันเสื่อมถอยที่มันเห็นได้ชัดเลยที่เพศชายชอบเป็นกันค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ
อะไรคะคุณหมอ
จริงๆแล้วถ้าคำว่าสุขภาพเพศชายอะค่ะ
ค่ะ
จะมีแบบยิบย่อยมากเลยซึ่งไม่สามารถจะเอามาคุยได้หมดนะ
อืม ค่ะ
ในทีเดียวนะคะวันนี้หมออยากพูดถึงกรณีที่พบได้เยอะมากมากมากเลยนั่นคือปัญหาสุขภาพเพศที่ว่าอวัยวะเพศชายไม่แข็งตัว
ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ED ย่อมาจาก Erectile Dysfunction
อืม
นะคะ
ค่ะ
dysfunction
Dysfunction
คือไม่ฟังก์ชันแล้ว
มันใช้งานบ่ได้
dysfunction แล้ว
จ้า
เจ้าตัวอยากใช้แต่มันใช้ไม่ได้
มันคือปัญหาใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะปัญหาED เนี่ยค่ะเป็นปัญหาที่พบได้เยอะมากมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ในชายในหลากหลายช่วงอายุเลยนะคะไม่ใช่แค่ในกลุ่ม
ผู้สูงวัย
ผู้สูงอายุ
คนผู้สูงวัยกลุ่มวัยรุ่นปรากฏการเกิดของโรคเนี้ยก็เริ่มเยอะขึ้น
วัยรุ่นก็มีแล้วเหรอคะหมอ
ใช่ค่ะ
เนาะอายุเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ ก็ที่หมอเคยเจอก็ตั้งแต่รุ่นแบบยังไม่30เลยก็มีนะ
จริงอ่ะ
โอ้ยเด็กมาก
ใช่ค่ะ
แต่มันก็จะมีทางสภาวะทางกายและก็ใจ
ยังเด็ก
ทางใจค่ะถูกต้อง
เนาะแต่ถ้าเราเอาเน้นทางกายเดี๋ยวนี้เรื่องของสุขภาพภาพรวมที่ถดถอยกันเร็วขึ้นจากการใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ที่เราคุยกันไปแล้วอะค่ะตอนนี้สถิติก็คือ ลงมาเยอะละ 30กว่าเนี่ยถ้าไม่เอาเรื่องทางใจเลยนะ
อื ม
ค่ะ
เรื่อง30กว่าก็เริ่มที่จะมีปัญหาอันนี้กันละ
มันเป็นเพราะพฤติกรรมไหมคะคุณหมอ
ต้องเช็คก่อนนะคะ หมายถึงว่าเราต้องเช็คก่อน
ต้องซักก่อนใช่ไหมคะซักประวัติก่อน
ซักประวัติก่อนค่ะ
ว่าคุณใช้ชีวิตยังไง
ใช
ใช่
ทำไมมัน่ถึงเกิดอาการนี้ได้
มีความเสี่ยงไหมการจะหาแฟนสักคนนะคะเช็คก่อน
ค่ะ เช็ค
เออ
เอ้า
นะ
มันก็เป็นปัญหาหนึ่งอะนะ
ค่ะ
เข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนถ้า
เออ
ใช
รู้ว่าตัวเองมี่อาการแต่อุ๊ยฉันไปปิ๊งผู้หญิงคนนึงมา
อืม
อยากจะไปมีความสุขกับเขาหมายถึงว่าอยากคบอยากคุยกับเขาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นก็เข้ามาปรึกษาคุณหมอ
ค่ะ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเลยค่ะเพราะว่าทุกคนเกิดขึ้นได้นะปัญหานี้เกิดขึ้นได้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช้การที่พอเกิดปัญหาปุ๊บ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ไปปรึกษาแพทย์เนาะแล้วก็ทุกข์ใจอยู่คนเดียวแล้วก็พยายามแต่มันไม่สำเร็จ
ค่ะ
มันก็จะทุกข์ใจมากขึ้น แล้วก็จะยิ่งไม่สำเร็จมากขึ้น
ค่ะ
กลายเป็นวงจรที่เรียกว่าวงจรอันเลวร้ายค่ะ vicious cycle นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นมีปัญหาอวัยวะเพศไม่แข็งตัว
ค่ะ
อยากให้พบแพทย์ค่ะ
สำหรับเรื่องนี้อย่างที่คุณหมอบอกเป็นเรื่องใหญ่นะแล้วก็พบได้เยอะมากๆไม่ต้องอายถ้าไม่กล้ามาปรึกษาเดี๋ยวลองดูให้จบก่อนเผื่ออะไรที่นำไปปรับใช้ได้หรือต้องไปปรับพฤติกรรมปรับการกินปรับอะไรต่างๆเผื่อนำไปใช้ได้ถ้าไม่กล้ามาพบหมอดูให้จบนะคะสำหรับ
อืม อืม
EP นี้ช่วงหน้าพบกันค่ะ
ชุมทางฮอตโชว์ สนับสนุนโดย พิมลครีมสมุนไพร ครีมอินเซรั่ม DC2 Double Charm G Well by G More Sky Herb White and Clean Toothpaste by Sky Oral Care
กลับมาคุยกันต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพศชายโดยเฉพาะเลยการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะ จริงๆก็ พอเริ่มเกิดการเสื่อมแปลว่าร่างกายก็
ฟ้องสัญญาณหนึ่งสัญญาณส่ง
ส่งสัญญาณส่ง
เป็นสัญญาณ
สัญญาณ
เสียงเป็นการส่งเสียงว่าดูแลฉันหน่อยฉันอาจจะมีอะไรผิดปกติด้านในใช่ไหมคะอย่างอาการเหล่านี้คุณหมอถ้าเป็นเกี่ยวกับภายนอกมันเกิดขึ้นได้จากอะไรคะที่ไม่ได้เกี่ยวกับแบบสภาพจิตใจหรือ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
mindset อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเดี๋ยวก่อนจะเล่าสาเหตุหมอจะอธิบายอาการก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาการที่อวัยวะเพศไม่แข็งตัวเนี่ยจริงๆแล้วมีได้หลายระดับหมายถึงว่าอวัยวะเพศชายที่สามารถแข็งตัวได้ดีแล้วก็มีกิจกรรมทางเพศได้บรรลุจุดสุดยอดได้นะคะแล้วก็กลับมาเป็นปกติ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าปกตินะคะที่เรียกว่าปกติหมายความว่าต้องเป็นอย่างนี้ในทุกครั้งที่มีความต้องการที่จะมีเพศสัมพันธ์นั่นหมายถึงว่าเมื่อคุณมีวงจรระบบ
ค่ะ
ความต้องการทางเพศที่ครบถ้วน คุณมีอารมณ์มีความต้องการทางเพศแข็งตัวเยอะพอนานพอนะคะที่จะมีกิจกรรมทางเพศจนคุณตัวท่านชายท่านนั้นน่ะบรรลุจุดสุดยอดนะและหลังจากนั้นก็จะอ่อนตัวลงเป็นปกติ
ค่ะ ค่ะ
ระดับของการไม่แข็งตัวค่ะ
ค่ะ
จะเป็นได้ตั้งแต่ แข็งนะแต่ว่า แข็งไม่นานพอ
ค่ะ
นะคะที่จะทำกิจกรรมทางเพศ แข็งแบบแข็งแล้วก็อาจจะสอดใส่ได้แล้วก็แบบแต่ว่าไม่นานพอ
ค่ะ
เราก็จะเริ่มแย่ลงเรื่อยๆนะคะสเกลเขาจะมี5สเกล
ค่ะ
มันจะแข็งน้อยลงเรื่อยๆจนไปถึงแข็งบ้างไม่แข็งบ้างนะคะจนไปถึงสอดใส่ไม่ได้
ค่ะ
นะคะแล้วก็จนไปถึงไม่แข็งเลย
ค่ะ
นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในระดับไหนที่หมอพูดมาอันนี้คือเป็นสัญญาณและ ว่าคุณเริ่มมีปัญหาเรียกว่า
หมอฟ้าหมายถึง
ไม่ปกติแล้ว
circle ของมันคือต้องจบที่ถึงจุดสุดยอดใช่ไหมคะเพราะบางท่านอาจจะแข็งแต่ว่าไม่สามารถไป
ถึงจุดสุดยอดค่ะ ทำไม่ได้นานพอ
อ่า
เรียกว่า มีเพศสัมพันธ์ได้ไม่นานพอนะคะแล้วก็นิ่มละ
อืม หรือถ้าแบบมีหลังเร็วหลังช้าอะไรอย่างนี้เกี่ยวไหมคะหมอ
หลังเร็วหลังช้าเป็นหนึ่งในสาขาของ ปัญหาสุขภาพเพศค่ะ
อ๋อต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่ง เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยเป็น
อ่า
อีกเรื่องหนึ่งเลย
อันนี้เราต้องให้เขานะคะเพราะเขามา
นะคะ
ใช่
สายนี้
ใช่ใช่
ไหมคะ
ค่ะ
ใช่
นี่คือเขาตอบได้หมดเลย
แล้วก็
เขาคือผู้มีประสบการณ์ประสบการณ์
ไม่ใช่ค่ะ
ประสบการณ์ทางด้านข้อมูลแบบว่า
ใช่
ใช่
ศึกษามาเยอะคุณ
ใช่
แล้วก็
หมอ
หมอเป็น clinical sexologist นะ
หมอเขาเรียนมาอีก
หมอเรียนมา
ที่นอกเหนือจากแผนไทยค่ะเขาเรียนด้านนี้มาด้วย
นอกจากแผนไทยแล้วคุณหมอเลือกแล้วที่จะเรียนด้านนี
หมอเรียนมา
ด้านนี
ด้านนี้้ค่ะ
้ เพราะว่าอยากช่วย
แต่ก็
ใช
คน
ใช่ไหม
ทุกคน่
ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพศ
ใช่ไหมคะซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่ถ้าไม่มีหมอ ในลักษณะแบบนี้มันก็เป็นปัญหา
หมอฟ้า หมอฟ้า
ถ้าไม่มีหมอฟ้าเหรอ
ใช่ถ้าไม่มีหมอฟ้าเนี่ย มันก็จะไม่มีผู้ที่มาช่วยแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้น่ก็คือแบบ
ใช
ใช่
อย่างที่บอกเกิดอะไรขึ้นก็มาต้องกล้ามาคุยกับหมอนิดนึงนะ
ใช่
อ่า
คะอย่าปล่อยให้
ใช่
ใช
มันแบบ
่
ไป
ตายเป็นผักนะเนาะ
ตายเป็นผักอุ้ย
ตายเป็นผักแล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
เศร้าจัง
นะคะท่านผู้ชมค่ะคุณหมอแล้วนอกจากนี้ค่ะการที่น้องเนี่ยหมายถึงว่าไม่ได้แบบว่า
ค่ะ
สามารถใช้งานได้อย่างปกติอ่ะมันยังเป็นสัญญาณอย่างอื่นอีกไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะเนื่องจากว่าการแข็งตัวของอวัยวะเพศเนี่ย
ค่ะ
เกี่ยวข้องโดยตรงต่อระบบไหลเวียนเลือดนะคะความสมบูรณ์ของหลอดเลือดนะคะแล้วก็เลือดนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อบริเวณองคชาต
ค่ะ
ตรงนี้เป็นนกลไกที่ทำให้ อวัยวะเพศเขาแข็งตัวนั่นหมายถึงว่าการที่อวัยวะเพศชายจะแข็งตัวได้เนี่ยเลือดจากเส้นเลือดแดงนะคะเขาจะวิ่งเข้าไปหล่อเลี้ยงที่อวัยวะเพศนะคะซึ่งกล้ามเนื้อบริเวณอวัยวะเพศเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นเหมือนฟองน้ำค่ะนิ่ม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 นะคะ
ค่ะ
พอเลือดเข้าไปหล่อเลี้ยงปุ๊บนะไอฟองน้ำตรงนั้นเนี่ยค่ะเขาจะกักเลือดไว้นะคะอวัยวะเพศก็จะสามารถแข็งตัวได้ในขณะเดียวกัน
ค่ะ
เส้นเลือดดำข้างๆเนี่ยเขาก็จะแฟบลงนะทำให้อวัยวะเพศเขาแข็งตัวพองออกมาได้นะคะปัญหาที่เจอเลยเมื่อพบว่า
ค่ะ
ผู้ชายมาแล้วมีปัญหาอวัยวะเพศไม่แข็งตัว หมอจะต้องเช็คเรื่องหลอดเลือด
อืม
ก่อนเลย
ก็กลับมาที่เรื่องเลือดอีก
ค่ะ เรื่อง
ใช่
ใช่
เลือก
ระบบไหลเวียนโลหิตและหลอดเลือด
หลอดเลือดค่ะ
นั่นไงนั่นไงมันไม่ใช่แค่นั้นบอกแล้วการที่ร่างกายของเราไม่สมบูรณ์มันมีสาเหตุอยู่แล้วเนาะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไม่สมบูรณ์อ้าวก็ไม่เป็นไรหรอกไม่แปลว่ามันบอกคุณแล้วว่าระบบภายในคุณกำลังมีปัญหา
ใช่ อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของน้องของคุณนะมันไม่สามารถใช้งานได้มันอาจจะเป็นเพราะเลือด
อืม
นะคะช่วงหน้าค่ะ
ชุมทางฮอตโชว์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตรา 4S Herb
อยู่กันในช่วงที่3ของรายการชุมทางฮอตโชว์แล้วค่ะท่านผู้ชมคะบอกก่อนว่าเนื้อเรื่องที่เราพูดคุยกันในวันนี้ไม่อยากให้ท่านผู้ชมมองเป็นเรื่องที่แบบว่า
ทะลึ่งตึงตัง
เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่
ธรรมชาติค่ะธรรมชาติธรรมชาติ
เนาะคุณหมอเนาะมันเป็นเรื่องธรรมชาติและมันก็เกิดขึ้นจริงไงเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดขึ้นแล้วอ่ะคุณก็ไม่ต้องเคอะเขินที่จะรับฟังด้วยแล้วก็ไม่ต้องเขินที่จะมาปรึกษาคุณหมอด้วยนะคะรับฟังเอาไว้ถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นกับท่านจะได้หาวิธีการแก้ไขได้ถูกต้องด้วยนะคะและที่สำคัญการที่ท่านมีสมรรถภาพทางเพศที่มันเสื่อมไปอย่างที่คุณหมอบอกมันอาจจะข้องเกี่ยวกับระบบเลือดด้วย
อืม ใช่ค่ะถูกต้องเลยอย่างที่หมอบอกไปเมื่อกี้เนาะเมื่อ
ค่ะ
พบคนไข้ชายมาด้วย เรื่องอวัยวะเพศไม่แข็งตัวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องเช็คไปเลยคือเรื่องหลอดเลือดค่ะ
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจ
อืม
ดูก่อนเลยคนไข้มีปัญหาเรื่องหัวใจไหม
ค่ะ
ไขมันความดันเบาหวานมีไหมนะคะการที่มีปัญหาเรื่องหลอดเลือดหัวใจไขมันความดันเบาหวานมันเกี่ยวข้องโดยตรงเลยนะ
ค่ะ
ที่ทำให้อวัยวะเพศไม่แข็งตัว
อืม
นะคะในทาง เพศเราก็จะต้องรักษาไอ้โรคพวกนี้ซะก่อนนะเราถึงกลับมาดูเรื่องการแข็งตัวของอวัยวะเพศได้
ค่ะ
นะคะทีนี้อยากให้หมอแอร์เล่าให้ฟังหน่อยเรื่องการ
คือโรคที่หมอฟ้าพูดมาทั้งหมดอะค่ะเบาหวานความดันไขมันหัวใจ จริงๆตอนนี้เราเรียกว่า NCD เนาะเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะที่กำลังคือเมืองไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในอัตราการเสียชีวิตของคนในประเทศเลยนะคะแล้วก็พอย้อนกลับมาทั้งหมดอะชื่อโรคต่างกันแต่ทั้งหมดคือโรคของหลอดเลือดนะคะหลอดเลือดอักเสบทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นการแก้ไข เรื่องของการเสื่อมสมรรถนะทางเพศก็คือต้องแก้ที่หลอดเลือดนะคะเบาหวานเนี่ยถ้าเป็นนานนี่น้องนอนนิ่งตายสนิทเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เลยนะคะแล้วก็มีคนไข้เนาะหมอก้อย
อืม มีคนไข้
มาตอกเส้นเพราะว่าปวดชาร้าวลงขา
มา ใช่ ปวดหลังร้าวลงขาอาการที่มานะคะ
ใช่
ปวดหลังร้าวลงขาหมอก็
หมอก้อยแก้อาการเรียบร้อย
แก้อาการให้ไปแต่น่าจะเป็นครั้งที่สามมั้งที่เขามา
ครั้งแรกจ้ะ
ครั้งแรกเลยเหรอที่เขา
ใช
ว้
กระซิบ่อ่ะ
เอาละ
าย
จริงอ่ะ
ครั้งแรกที่มาแล้วก็ตอนไปจ่ายยาตอนนั้นหมอก้อยอาจจะเห็นว่าหมอก้อยเป็นน้องน่ารักน่ารักสาวๆอาจจะไม่
เออ ไม่ไม่
ค่ะ
กล้าปรึกษา
ไม่เขากระซิบหมอเอ
ไม่เขาก็ไม่กล้าปรึกษาคนนี้คนนี้ตอกเส้นให้
ใช่ใช่
ค่ะ
แต่ตอนขณะที่มาจ่ายยา มาหาฉันนั้น
เออ
ไม่รู้อะไรยังไงเราคงมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง
ค่ะดูว่าอุ๊ยคนนี้แหละน่าจะให้คำปรึกษา
พึ่งพาได้พึ่งพาได้
ผ่านได้ที่สุดแล้ว
ทรง
ฉัน
ทรงหมอคนนี้แหละ
ปรึกษาคนนี้แหละพึ่งพาได้แน่ๆ
เออ
เอียงมาเบาๆ
เออ หมอครับหมอครับ
ดูเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ที่สุดละ
หมอครับหมอครับผมมีเรื่องอ๋อยังไม่ต้องพูดเลยนะใช่ไหมคะ เพราะว่าคนไข้สูบบุหรี่ด้วยเพราะว่าเข้ามาใกล้ปุ๊บหมอจะได้กลิ่นอีกแล้วหมอหรือว่าเคนาย
ค่ะ
จมูกดีโกน
คือแบบว่า
แล้วก็แอลกอฮอ
ได้กลิ่นบุหรี่แล้วก็แอลกอฮอล์
ล์ อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบุหรี่หนึ่งเป็นสาเหตุที่รุนแรง
ค่ะ
สำหรับโรคหลอดเลือดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่แบบว่าคนไข้มีอาการเราสามารถคาดเดาได้
ค่ะ อืม
เราที่คนไข้ยังไม่ต้องพูดเพราะเราเห็นกระมิดกระเมียนมาอย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่ามีอยู่เรื่องเดียวแหละ
ค่ะ
มันไม่มีเรื่องอื่นแล้ว <laughs> มันจะมีสองเรื่องค่ะจะมีเรื่องของด้านหน้ากับด้านหลังก็อาจจะเป็น
อ่า
อ่า
ริดสีดวง
อ่า
บ้างอันนั้นกับเรื่องของ
ถ้ามาแบบกระมิดกระเมียนแบบนี้คือ
อ่า
ใช่ใช่
กระงุบกระงิบกระงุบกระงิบ
ชัดละ
ใช่หมอก็แบบโอเคก็สอบประวัติไปก็ชัวร์เลยว่าอันนี้หลับไป6เดือน
อ่า
อืม
ค่ะ
หลับไป6เดือนอายุไม่ได้น้อยมากแต่ก็ไม่ได้เยอะมากยังอยู่ในภาวะที่ควรจะทำงานได้ใช้งานได้ปกติ
ค่ะ
ค่ะแต่อันนี้คือคนไข้อ่ะแปลว่าคนไข้เขาเพิ่งรู้ เขาแบบเขาตอนแรกเขาก็นึกว่าทำงานหนัก
ค่ะ
อ่ะเบื้องต้นนะหมอฟ้าคนไข้อาจจะคิดว่าเหนื่อย
เหนื่อย
อืม
แต่เอ้าไปไปมามาผ่านไป6 เดือนน้องยังนอนอยู่
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งสืบเนื่องไปถึงเรื่อง morning erection ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
คืออะไรคะหมอฟ้า
สิ่งแรกที่จะเช็คอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดเนาะ
ค่ะ
ในชายอะค่ะ ทุกทุกเช้าจะต้องมีการแข็งตัว
ค่ะ
ของอวัยวะเพศที่เราเรียกว่า morning erection
ไม่ต้องมีอารมณ์
ไม่ต้องมีอารมณ์นะคะ อันนี้เป็นระบบไหลเวียน
อืม
อัตโนมัติ
เป็นระบบไหลเวียนของร่างกายนะโดยปกติ
ค่ะ
ทีนี้พอคนไข้มาเนี่ยก่อนที่เราจะเช็คว่าเป็นเรื่อง ทางกายทางใจหรือเป็นเรื่องที่มันรวมๆกัน หมอก็จะเช็คเรื่อง morning erection ค่ะ ก็จะเช็คว่าอ่ะปัจจุบันนี้ตอนเช้า ตื่นขึ้นมายังแข็งตัวไหม
ค่ะ
ถ้าไม่มี morning erection ทุกวันเนี่ยหมอจะเริ่มซักไปถึงพฤติกรรมละ
อ
เพราะหมอคิดืว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่มันโยงทำให้เกิดหลอดเลือดอักเสบ
ม ค่ะคุณหมอทีนี้ก็ต้องไปเช็คที่พฤติกรรมแล้ว
ใช
ใช่
่
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราแก้ไขคนไข้คนนี้ยังไงกัน
นะคะ ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ชุมทางฮอตโชว์
อยู่กันในช่วงที่4ของรายการแล้วนะคะท่านผู้ชมขาทีนี้อย่างที่คุณหมอแอร์บอก
เคสเมื่อกี้
มีคนมาแบบ
ก็มี
กระมุกกระมิบกระมิดกระเมียน
ไม่กล้าบอกแต่คุณหมอบอกว่าหยุดฉันได้กลิ่นบุหรี่ฉันก็รู้ละ
ฉันรู้ละ
ว่าเธอจะต้องมีปัญหาทางด้านนี้แน่น่อน
ใช
ใช่ใช่เพราะสูบหนักค่ะสูบเป็นซองวันนึงอ่ะ
ใช่
อืม
สูบบุหรี่นี่หลอดเลือดอักเสบแรงกว่าทุกสิ่งอย่างเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
คะ
คุณหมอและนี้พอคุณหมอแบบเอ้ยเขามากำมีกำเมียนบอกคุณหมอแล้วสิ่งที่หมอแนะนำต่อไปคืออะไรคะ
คือพอเกมนี้เรารู้แล้วว่าหนึ่งเขาไม่ได้อยู่ในวัยที่จะต้องแบบอยู่เฉยๆละ
ค่ะ
เขายังอยากมีกิจกรรมทางเพศอยู่อะไรอย่างนี้เนาะ
แต่มันไม่ร่วมมือใช่ไหม
มันไม่ร่วมมือเพราะนั้น
เจ้าของยาก
คุณภาพชีวิตเขาความมั่นใจความอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเสียเซลล์เนาะ
ค่ะ
เสียเซลล์อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราช่วยได้ถือเป็นบุญขั้นสูงบุญนั้นจะตกสู่เราต่อไป
ค่ะ
นะคะ
เราก็อยากจะช่ว
ใช่ใช่
ย
สั่งสมบุญ
ก็จากที่เดิมเนี่ยจ่ายยาแค่เรื่องของปวดร้าวลงขา
ค่ะ
เราก็มา ขอเรื่องปรับพฤติกรรมก่อนบุหรี่ลดเดือค่อยๆลดเราไม่ให้หักดิบก็ลดไปเท่าที่ลดได้แอลกอฮอล์ก็ลดหน่อยอะไรหน่อยแล้วก็ใช้ยาแผนไทยเข้าไปปรับเรื่องของการอักเสบของหลอดเลือดนะคะทั้งหมดแต่คนนี้ไม่ได้เป็นเบาหวานไม่ได้เป็นความดันนะคะแต่สูบบุหรี่หนักแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างบ่อยนะคะแล้วก็เราให้ปรับยาปรับเลือดหลอดเลือดไปประมาณสัก สองอาทิตย์เนาะ
ค่ะ
แล้วกลับมาใหม่แล้วคราวนี้เราก็นัดคุณหมอที่ทำหัตถการเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะจะเป็นหัตถการการนวดนะคะไม่ใช่เป็นการตอก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้นะคะ
เห็นคุณหมอก้อยนั่งอยู่ตรงนี้ไอ้เราก็เอ๊ะหรือคุณหมอก้อยเป็นคนตอกนะ ไม่ใช่มันมีหัตถการ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อื่นใช่
มีคุณ
มี
ไหมคะ
หมอเฉพาะทางที่เป็น
ค่ะมีค่ะ
และหัตถการเฉพาะทางทางด้านนี้คือทำยังไงคะ
ผู้ชาย
ในแผนไทยเราอะค่ะ
ค่ะ
หลายๆคนน่ะอาจจะเคยได้ยินคำว่านวดกระษัยจะเป็นนวดกระษัยชายนวดกระษัยหญิงนะคะคำว่ากระษัยในที่นี้ตามรากศัพท์ดั้งเดิมเขาคำว่ากระษัยคือความเสื่อม
ค่ะ อืม
นะกระษัย ในร่างกายเนี่ยคือความเสื่อมของร่างกาย
ค่ะ
แต่คำว่ากระษัยชายกระษัยหญิงในที่นี้ก็คือความเสื่อมของอวัยวะเพศ
ค่ะ
ความเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนั่นเองนะคะที่หมออยากจะพูดประเด็นหนึ่งคือว่าแพทย์แผนไทยที่ทำหัตถการการนวดกระษัยการนวดกระษัยในที่นี้เป็นการนวดรักษานวดเพื่อคลายสิ่งที่เรียกว่าเป็นผังผืดหรือว่าการขัดขวางการไหลเวียนเลือดในช่องเชิงกรานของทั้งชายและหญิง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ การนวดกระษัยเนี่ยคุณหมอที่เป็นหมอนวดกระษัยเขาจะต้องเคลียร์สิ่งที่เรียกว่าเป็นผังผืด
ค่ะ
ในที่ขัดขวางการไหลเวียนของ
เปิดทาง
เลือด
จะเป็นการนวดในช่องท้องก่อนเปิด
เลือดลมเนาะ อืม
ใช่
อ๋อเริ่มตั้งแต่ช่องท้อง
เคลียร์ท้อง
ใช่
ก่อน
ช่องท้อง
เคลียร์ท้องทั้งหมด ค่ะ
ทำให้สิ่งที่เป็นสิ่งขัดขวางอะค่ะไม่ว่าจะเป็นผังผืดหรือว่าเป็นก้อนลมหรือเป็นอะไรที่ทำให้เลือดเขาไหลเวียนไปบริเวณอวัยวะเพศไม่ดีเนี่ยเปิดทางออกนะคะแล้วเขาก็จะนวดเพื่อดันเลือดเพิ่มการไหลเวียนเลือดเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
โดยไม่ได้ไปแตะต้องอวัยวะเพศนะ
โดยไม่ได้แตะต้องเพศนะคะไม่ได้แตะต้องอวัยวะเพศ
ค่ะ
ค่ะก่อนจะทำการนวดหรือการเคลียร์หมอได้วางยาไปแล้วนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อเคลียร์ของระบบหลอดเลือดและเอาของเสียในระบบออกนะคะ
การวางยาคือเป็นการจัดยา
จัดย
จ่ายย
จ่ายยา
า
า
ให้
ตาม
จ่ายย
นะคะ
อาการเฉพาะรายนะ
า ค่ะ
ค่ะ
คะก็คือของเสียเยอะเอาของเสียออกจากระบบก่อนนะคะเคลียร์หลอดเลือดให้คลายอักเสบสักหน่อยนะคะแล้วก็นวดเคลียร์ช่องท้องแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คุณหมอก็นวดกระษัยให้นะคะแล้วก็คุณหมอก้อยก็ตอกเคลียร์เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
นะคะการตอกก็กระตุ้นเหมือนกันแต่เราไม่มันจะไม่ไปใกล้จุดที่คุณหมอ
ใช่
ค่ะ
จะอันตราย
ใช่ แต่เป็นการตอกเส้นคลายทั้งตัว
ค่ะ
คลายทั้ง
เนาะเพื่อให้
ค่ะ
ตัว
เลือดลมทั้งตัวเขาเดิ่นโฟลว์
ใช
ใช่
แล้วก็ให้คุณหมอผู้ชายอีกท่านนึง
ค่ะ
ค่ะ
มาเคลียร์ระบบ ของผู้ชายอ่า
แล้วเดี๋ยวมาดูผลกัน
เดี๋ยวมาดูผลกันว่าหลังจากที่ได้โดนจ่ายยาไปแล้ว
อืม
โดนกระใสเส้นไปแล้วจะมีอาการดีขึ้นไหมเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะท่านผู้ชม
ชุมทางฮอตโชว์
อยู่กันในช่วงสุดท้ายของรายการชุมทางฮอตโชว์แล้วค่ะ สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่อยากให้ท่านผู้ชมเปิดใจกันสักนิดนึง อย่ามองว่ามันเป็นเรื่องลามกนะคะ หรือว่าทะลึ่งตึงตังไม่เลย เพราะว่าคุณหมอพูดเสมอไม่ว่าจะเป็นปัญหาของเพศหญิงหรือเพศชาย ไม่ว่าจะหมดอารมณ์ทางเพศไม่มีความอยากนั่นนู่นนี่ทุกอย่างคือสัญญาณเตือนนะคะ ว่าเราอาจจะมีอันตรายในเรื่องสุขภาพร่างกาย อย่างเช่นเคสที่คุณหมอนำมาเล่าให้ฟัง
ใช่
อันนี้ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ใช่ค่ะ
ทางเพศ แต่ว่าอันนั้นเกิดจากพฤติกรรม แต่เกิดจากภายในก็มี เพราะฉะนั้นดูให้จบจะได้รู้ว่า เอ๊ะ เราคือหนึ่งในผู้ประสบปัญหาแบบไหน
อืม
จะได้มีวิธีการแก้ไขที่ถูกต้องนะคะ แต่ว่าเคสที่คุณหมอนำมาเล่าก็คือเป็นไงคะ ดูดบุหรี่เยอะ
ใช่
สูบบุหรี่เยอะอยู่เป็นซอง
สูบบุหรี่เยอะ
เที่ยวเยอะดื่มเยอ
วันหนึ่งเป็นซอง
ใช่
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้เยอ
ะ ปาร์ตี้เยอะ
สาย
ะ
สายตี้สายตี้ทั้งหลายพึงระวังนิด
ใส่ตี้ค่ะใช่
ก็เลยไปเกิดกับเกี่ยวกับหลอดเลือดใช่ไหม
หนึ่ง ใช่ ใช่
ใช่
คะทำให้อวัยวะเพศเนี่ยไม่แข็งตัวนานกว่า 6 เดือน
ก็วางยาไป2อาทิตย์นะคะแล้วก็มาแก้การค่ะแล้วก็กลับไปอีก2อาทิตย์เอ๊ะอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าตอนที่น้องหลับเนี่ย
ค่ะ
คุณผู้ชายเขาจะมีความหดหู่
อืม
เขาจะแสดงออกมาทางสีหน้าและแววตา
ค่ะ
มีความกังวล
อืม ค่ะ
เลยแหละ แต่พอเราเห็นหน้าเขาวันนั้นอะเรารู้ละ
น่าจะมีอะไรที่ดีขึ้น
ที่เราทำไปทั้งหมด <laughs> ที่ทำไปทั้งหมดนั้น
ถูกทาง
ใช่
ถูกทางแล้ว
หน้าผ่องใสโอ้โห
โอ้
หล่อมาเลย
เอ
หล่อมาเลยหล่อมา
อ
ใช
เลยหลังจากที่ได้รับการดูแลจากคุณหมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวยาด้วยแล้วก็
่ ใช่ ใช่
ใช่
จะเป็นเรื่องของหัตถการ
ค่ะแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ
คนไข้ก็ปรับด้วยลดบุหรี่ลงดื่มน้อยลงดื่มน้ำเปล่ามากขึ้น
อืม อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้กินอาหารที่ต้านการอักเสบพวกผลไม้ที่มี
อืม
antioxidant สูงๆนะคะพวก ถ้าผลไม้ไทยก็ ลูกมอน
อ่า
นะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่
ค่ะ
อ่า
พวกนี้นะคะหรือว่ายาที่หากินเองได้สมุนไพรที่เป็นตำรับแต่เป็นตำรับที่กินเองได้ก็จะเป็นตีผลา
ค่ะ
ที่คนอื่นน่าจะรู้จักกันดีพวกนี้จะมีแล้วก็มะขามป้อมที่อยู่ในตีผลาเนี่ยเป็นตัวผลไม้
อืม ค่ะ
วิตามินซีสูง
ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดและจะช่วยเรื่องของหลอดเลือดได้ดีมาก
ได้ดี ตีผลามีอะไรบ้างเผื่อคนดูอยู่อาจจะไม่
นะคะ สมอ
อืม
ทราบอ่า
ไทยสมอพิเภกมะขาม
ค่ะ
ปอม
ป้อม
อ
นะคะ
อืมื
ม
ผลไม้3อย่างที่เป็นยาบำรุงธาตุ
ค่ะ อืม
นะก็คืออันเนี้ยกินเองต้มกินเองได้ซื้อกินเองได้
ค่ะ
นะคะไม่มีอันตรายแต่ก็อย่างบอกยังไม่ต้องกินเยอะเพราะแหมบอกดีกินใหญ่
อ่า
แบบบอก
เลย
กินทุกวันไม่หยุด
เออ
กินฉ่ำเลย
เลยเออไม่ทำ
เช้ากลางวันเย็น
ถ้าไม่ได้ขาดขนาดนั้นก็ต้องเติมมาก
ไม่ต้องเติมเยอะค่ะ
เออ
เอาแบบพอดีพอดีใช่ไหมคะ
เนาะ ใช่ก็อย่างที่บอกอันนี้ก็คือเราไปปรับเรื่องของต้นเหตุเนาะเราไม่ได้ไปแบบไปมุ่งที่จุดว่าน้องไม่หลับแต่ว่าการให้น้องที่น้องเขาหลับไปเนี่ย
เพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะอะไร การรักษาแผนไทยคือการรักษาแบบนี้เนาะ
ค่ะ
เรากลับไปที่ต้นเหตุที่ต้นโรค
ใช่
ค่ะ
สืบจากรอยโรคเหมือนโคนัน
ค่ะ
หมอแผนไทยคือนักสืบ
อ่า ใช่
ค่ะ
นะคะ
นักสืบโรคอืม
ตามรอยโรคกลับไป
ค่ะ
ว่าอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พอเห็นรอยยิ้มคนไข้มันคือคำตอบของ
ค่ะ
อืม
ทุกอย่างจริง
ใช
เราก็มี่กำลังใจเนาะที่เราเหนื่อยเรียนจริงๆอะคุณหมอกว่าจะได้ความรู้มาขนาดนี้เหนื่อยนะ
ๆใช่
เรียนมา
สนุกนะเรียนไหม
ก่อนหมดเวลาไปค่ะคุณหมอคะอยากให้คุณหมอฝากหน่อยสำหรับเพศชายที่ยังอยากมีสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็สุขภาพเพศที่ดีตลอดไปจริงๆแล้วคุณหมอคะอย่างเพศเนี่ยความรู้สึกทั้งหลายความรู้สึกทางเพศหรือการใช้งานฟังก์ชันต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วมันมีช่วงอายุมาขัดไหมหรือจริงๆก็อายุเท่าไหร่ก็ยังสามารถที่จะแบบใช้งานได้อย่างเงี้ยคุณหมอ
จริงๆมีความเสื่อมไปตามวัยค่ะมีความเสื่อมไปตามวัยปฏิเสธไม่ได้นะว่าในผู้สูงอายุอะค่ะที่อายุแบบมากๆแล้วก็อาจจะ
ค่ะ
ไม่ได้แข็งแรงเท่า วัยหนุ่มๆนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าทีเนี้ย เราอยากจะให้ ดูแลกันเป็นองค์รวมมากกว่า ความหมายคือว่าถ้าคุณอายุเยอะนะคะใช้งานยังพอได้บ้างแต่ว่าไม่แบบโอ้ย
อะไรอ่ะ
เหมือนสมัยหนุ่มๆอันนั้นก็ถือ
ค่ะ ด้วย ด้วยวัยด้วยร่างกายด้วย
ด้วยวัยด้วยร่างกาย
บางทีอาจจะใจยังรักอยู่แต่ร่างกายแบบ
อายุเยอะก็อยากโหม
อายุเยอะก็อย่าหักโหม
ใช่ไหมเออ
ใช่มันก็โอเคเป็นไปตามนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูแล้วว่า
ค่ะ
เอ๊ะอันนี้มันเริ่มผิดปกติ
อืม
มันเริ่มแบบ ไม่ได้เลยมันเริ่ม นานเกินอะไรเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นสัญญาณที่อยากจะให้คุณเช็คกลับไปที่ร่างกายของตัวคุณเอง
นะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณหมอทั้ง3ท่านเลยสำหรับความรู้ในวันนี้ที่มอบให้กับเพศชายนะคะวันนี้นะคะก็มีน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน and Mineral Water มอบให้คุณหมอค่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายพลัสตราเทพทองค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ EP หน้าเราจะพูดคุยสุขภาพเรื่องอะไรฝากไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วพบกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ชุมทางฮอตโชว์